สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปตลาดกันนะคะ นั่งรถแท็กซี่ การขับรถก็จะไม่ธรรมดานะคะ ก็จะมีภาพหวาดเสียวนิดนึง เราจะไปแบบซิกแซกซิกแซกนะคะ ข้างหน้าก็จะมีคนนิดนึงอีกนิดเดียวเองโอ้ยเสียวเสียวเสียวเสีย
โอ้ย เดี๋ยวสิ นั่น
ว ไปไปไป เราจะไปตลาดกัน ไปเลย
โอ้ my god
มันจะไปเนาะเสี่ยงไปชนเขาทางเท้า
บ้านนี้เขาปีนไปทั่วเลยเนาะ
มันไม่ถีบก็ได้แม่มันเข็น
ไปโหลดเถอะ จะรอดตังโดน
คอยอนุญาตดิ
เออ
เอาอย่างทางนี้แล้วก็ออกทางพุ้นแมงคม
เห็ด
เห็ดเอ๊ะเห็ดนางฟ้า
อาหารทะเล หอยหอย กุ้ง ซื้อปลานะจ๊ะซื้อปลา
45的，45，先来个先，你先。鱼，这个是那个鲫鱼， <laughs> 那个鲤鱼。有钓吗？
โอ้ยยา
这个。
ไปจ้า เราจะพาเดินไปดูของในตลาดกัน ตลาดสดที่นี่ก็จะเหมือนที่บ้านเรานะคะ
สวยเนาะ
ก็จะมีขายเสื้อผ้า ขายผักผลไม้ตามริมทาง นี่ดอกทานตะวันเขาขายอย่างนี้เลยนะ
ไม่รู้ ไม่รู้จ้า เออ นี่ไงพี่แก้วเขาก็ไหว้ นี่ อันนี้ร้านผัก
มีพริกคือบ้านเฮาล่ะเพื่อนๆจ๋า มีพริกด้วยนะ ขึ้นช่าย
เขาจะมีงานอะไรกันนะพี่แก้ว
ไม้นะคะเนาะร้านผลไม้ ผลไม้
ผลไม้หลากหลาย
อืม
มีมังคุดด้วย
อ๋อ
จะซื้อให้
งานอะไรสักอย่าง
เออ น่าจะมีงานอะไรสักอย่างค่ะ
มีไก่ไก่
กินไก่ไหม
ก็ซื้อมันจะออกมาทางนี้อยู่ใช่ไหม
เราก็จะไม่เดินกลับมาอีกเหรอ
ก็นั่นแหละ
เราน่าจะได้เดินกลับมา
นี่ตรงนี้หมดเลย
โอ้โหย
อ๋ออันนี้น่ากิน
อันนี้เป็นไก่หมุน อื้อหือ มันน่ามากเลย
别，等一下子，拿上，再拿上5个吧。我的天！我妈可能养死了，咱给我买了个大的，个鸡儿。我爸让我吃鸡腿儿。
哎，我
啊，行。
好。
<laughs>
ร้านขายของร้านขายขนมกิ๊กกุ๊กกิ๊กจุกจิกจุกจิก นี่มีเงินด้วย มีเงินไหม ผักก็จะเยอะ อันนี้เป็นผลไม้ ไหมร้านขายเงินเยอะแยะเลย ตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้นะจ๊ะ หลายครั้งแล้ว
ข้าวโพด ดูไปจับดู
มันเป็นข้าวโพดขาว
อ๋อ
เนี่ยไก่
ดอกทานตะวันเขาขายเป็นดอกเลย
เออ ถ้าเป็นบ้านเราเขาก็แปรรูป
ดอกทานตะวันเอามาทั้งดอกเลย
ถ้าเป็นบ้านเราเขาก็แปรรูปก่อนอะเนาะ นี่แอปเปิลลูกเล็กๆนี่ไง
อืม
แต่มันมีแต่ลูก น่าจะเป็นแมงข้างในซะส่วนมาก พี่ยายแก้วมีสิ่งที่น่าสนใจ แสดงว่า พี่แก้วต้องสนใจอะไร พี่แก้วสนใจอะไรคะ คิดว่าพี่แก้วมีความต้องการ
การก็มาก็ซื้อ
เป็นบรรยากาศนะคะ เป็นบรรยากาศ
อย่างนี้นิดหน่อย
แกยังอยู่เปล่า
ไปแล้ว ไหนคุณยาย
มาร้านขายเสื้อผ้าจ้ะ
ดูว่ามีแบบ สวยดีเจ้าสีม่วงอีกแล้ว
ม่วง วิพี่อ๋อยสีนี้ก็สวย
เราแกบอกว่าสีนี้
เจ้าขาว
เออ
เออสีนี้79
โอ้ยดูเขาเอาเสื้อผ้า
หนาวลงแล้วตอนนี้มันก็หนาวแล้ว
หน้าหนาวมาออกมาแล้วจ้าเพื่อน อันนี้เป็นร้านนี่คือร้านบ้านเฮาเนาะ
มันก็ไม่แพงนี่ไม่ซื้อไปให้แก
พี่ใหม่อะเหรอ ถ้าไปเว้นได้ไปน้ำยูเจ็บ
ไม่ แกจะเอาพี่อ๋อยมาเข้าลัทธิสีแดงบ้านแก อันนี้ร้านนี้ก็ไม่แพงแต่ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็พอๆกับที่บ้านเรา ราคาก็จะใกล้เคียงกัน ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะจ๊ะ นี่อันนี้เป็นกางเกง เอาไล่ เนี่ยชุดนอนบ้านเขาน่ะผ้าดีมาก อันนี้108หยวนก็ประมาณ500เนาะ เนี่ย108หยวนก็ประมาณ500กว่าบาท แต่ชุดนอนบ้านเขาสวยนะ น่ารักน่ารัก มีแต่น่ารักน่ารักเลย
ตัวหนึ่ง70-80อะไร
สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะโปรดติดตามคลิปต่อไปนะ
ก็เหมือนร้านนู้นไงที่พี่แอนซื้ออะ
วันนี้เดี๋ยวน้องจ๋อมจะขอตัวไปช้อปปิ้งชุดสวยๆก่อนนะคะ
ร้านตรงฝั่งซูเปอร์อะ
บ๊ายบา
อันนั้นก็หลายบาท
ย